แครอทมีประโยชน์อะไรบ้างนะ วันนี้นานาสาระจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับแครอทอย่างละเอียดกันค่ะ มาชมกันเลยค่ะ แครอทเป็นพืชกินหัวชนิดหนึ่ง มีลักษณะยาว หัวแครอทมีหลายสีเช่น สีเหลือง สีม่วง สีส้ม แต่ที่นิยมนำมากินในปัจจุบันคือสีส้มค่ะ เป็นพืชแถบเอเชียตะวันออกและเอเชียกลาง แครอทมีสารสำคัญคือแคโรทีนอยด์ เป็นเม็ดสีส้มที่พบในพืช เป็นเม็ดสีที่ไม่ละลายน้ำ แต่ละลายได้ดีในไขมัน แคโรทีนอยด์เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ โปรวิตามิน เอ ค่ะ แครอทมีคุณค่าทางอาหารมากมาย มาติดตามชมกันต่อค่ะ คุณค่าทางอาหารของแครอทมีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์แก่ร่างกาย ได้แก่ เบต้าแคโรทีน วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน ซี วิตามิน อี ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก สารต่อต้านอนุมูลอิสระ และมีสารสำคัญคือ ฟอคารินอลค่ะ ประโยชน์ของแครอทมีอะไรบ้าง มาติดตามชมกันต่อเลยค่ะ ประโยชน์ของแครอทช่วยบำรุงสายตา เพราะในแครอทอุดมไปด้วยสารเบต้าแคโรทีน หนึ่งในวิตามินที่ร่างกายต้องการ อีกทั้งยังมีประโยชน์ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาของเรา โดยเฉพาะเนื้อเยื่อชั้นในของดวงตา หรือที่เรียกกันโดยทั่วไปว่าเรตินาค่ะ ซึ่งการที่คุณรับประทานแครอทบ่อยๆ ยังช่วยถนอมสายตาได้ดีอีกด้วยนะคะ เสริมสร้างการสร้างคอลลาเจน โดยวิตามินซีในแครอทจะช่วยเสริมสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น ลดริ้วรอย ชะลอการแก่ค่ะ เพิ่มประสิทธิภาพให้กับระบบไหลเวียนของเลือด เนื่องจากผู้คนในปัจจุบันไม่ค่อยใส่ใจกับการทานอาหารสักเท่าไหร่ ทำให้เกิดโรคเส้นเลือดอุดตันได้ง่าย โดยเฉพาะผู้ที่ชอบทานของหวานและของทอด ทั้งนี้สารในแครอทจะเข้าไปกำจัดไขมันที่เกาะสะสมอยู่ในเส้นเลือด ซึ่งช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นค่ะ แครอทมีประสิทธิภาพในการช่วยป้องกันโรคมะเร็ง โดยเฉพาะการก่อตัวของมะเร็งปอด ทั้งนี้เป็นเพราะในแครอทเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างฟาคารินอล ซึ่งมีฤทธิ์ต้านมะเร็งได้เป็นอย่างดี ฉะนั้นควรใส่แครอทเป็นส่วนผสมในอาหารจานหลักของคุณด้วยนะคะ แครอทมีโพแทสเซียม เมื่อกินแครอทแล้วจะช่วยในการขับปัสสาวะ ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นค่ะ กินแครอทแบบไหนมีประโยชน์มากที่สุด ติดตามชมกันต่อเลยค่ะ กินแครอทยังไงนะให้ได้ประโยชน์มากที่สุด การกินผลไม้สดๆ ผักดิบๆ ที่ไม่ผ่านการปรุง บางชนิดก็จะทำให้เราได้รับสารอาหารโดยเฉพาะวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ มากกว่า แต่ผักบางชนิด อย่างเช่นแครอท การนำมาผ่านการต้มก่อนกลับกลายเป็นผลดี เพราะช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารมากขึ้นค่ะ แครอทมีสีส้ม ทำให้มีสารต้านอนุมูลอิสระที่เรียกว่าแคโรทีนอยด์อยู่มาก จากการศึกษาพบว่าการนำเอาแครอทไปต้มจะช่วยเพิ่มปริมาณสารแคโรทีนอยด์ได้มากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการทานแบบดิบๆค่ะ แม้ว่าแครอทจะมีปริมาณเบต้าแคโรทีนสูง แต่การทานแครอทแบบดิบๆ จะทำให้ร่างกายของเราดูดซึมเบต้าแคโรทีนได้น้อยลง นั่นก็เป็นเพราะว่าแครอทย่อยยากค่ะ แต่สำหรับคนที่ยังอยากทานแบบสดๆอยู่ ก็ให้เลือกแบบที่เป็นน้ำแครอทแทน เพราะแครอทแบบดิบๆ จะมีผนังเซลล์ที่แข็งมาก ทำให้ร่างกายเปลี่ยนเบต้าแคโรทีนเป็นวิตามินเอได้น้อยกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แครอทดิบนั้นมีผนังเซลล์ที่แข็งมาก เพราะฉะนั้นการจะทานแครอทให้ได้สารอาหารและวิตามินมากที่สุด เราต้องเอาแครอทไปต้มก่อน ความร้อนจะทำให้แครอทนิ่มขึ้นและทานง่ายค่ะ การนำแครอทมาต้ม ปกติเรามักจะหั่นแครอทเป็นชิ้นก่อน แล้วเอาไปต้มใช่ไหมคะ แต่จากงานวิจัยล่าสุดพบว่าการต้มให้สุกก่อนหั่นจะช่วยเพิ่มปริมาณสารฟอคารินอล ซึ่งเป็นสารต้านมะเร็งที่อยู่ในแครอท เนื่องจากการหั่นแครอทเป็นชิ้นจะเป็นการเพิ่มผิวสัมผัสให้มากขึ้น ทำให้สารอาหารที่มีอยู่ในแครอทซึมออกไปในน้ำที่ใช้ต้มมากขึ้น ดังนั้นถ้าอยากให้สารอาหารครบถ้วน ก็ไม่ควรนำแครอทไปหั่นก่อนการปรุงอาหารนะคะ นอกจากนี้ความร้อนยังทำให้รสชาติของแครอทเปลี่ยนไปด้วย แครอทเป็นพืชที่มีแป้งมาก เมื่อมันถูกความร้อนมันก็จะแตกตัวเป็นน้ำตาลเชิงเดี่ยว ก็เลยทำให้แครอทมีรสชาติหวานขึ้นค่ะ ควรทานแครอทร่วมกับอาหารที่มีไขมัน เนื่องจากเบต้าแคโรทีนละลายได้ดีในไขมัน จึงทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมสารเบต้าแคโรทีนได้มากกว่าครึ่ง จากการรับประทานแบบปกติค่ะ สิ่งที่ต้องระวังในการทานแครอทมาชมกันต่อเลยค่ะ สิ่งที่ต้องระวังคือ สารตะกั่วที่ปนเปื้อนมากับแครอท ในกรณีที่แครอทปลูกใกล้แหล่งอุตสาหกรรมหรือแหล่งน้ำที่มีสารตะกั่วปนเปื้อน จะทำให้แครอทดูดซึมสารตะกั่วเข้าไปสะสมในหัวแครอทได้ การนำมารับประทานสดๆ จึงเท่ากับว่าร่างกายได้รับสารตะกั่วเข้าไปเต็มๆค่ะ แต่สารตะกั่วนั้นถ้าปนมาเพียงเล็กน้อย ถือว่าเป็นเรื่องปกติไม่เกินค่ามาตรฐานคือ หนึ่ง มิลลิกรัม ต่ออาหาร หนึ่ง กิโลกรัม ถือว่ารับประทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ แครอททำเมนูอาหารอะไรได้บ้างนะ มาติดตามชมกันต่อเลยค่ะ แครอทสามารถนำไปประกอบอาหารคาวได้ และสามารถทำเป็นอาหารว่างและขนม มาติดตามชมกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นแครอทหรืออาหารประเภทไหนๆ ก็ขอให้ทานแต่พอดี มากไปน้อยไป ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้น และอย่าลืมทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน